นี่มาแล้ว มาแล้วครับพิซซ่าร้อนๆมาแล้วครับระวังร้อนนะครับ อันนะอันนะ ว้าวพิซซ่าหน้าปูอัดข้าวโพด โอ้โหหยิบข้าวโพดกินก่อนเลยโอ้โห สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องนิกกี้จะมาทำพิซซ่านะครับ อ่านี่เดี๋ยวเราจะมาดูในกล่องน้องนิกกี้เปิดในกล่องให้เพื่อนๆดูหน่อยว่าในกล่องมีอะไรบ้าง เปิดได้ไหม ในกล่องเรามีอะไรบ้างไหนชูให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะเพื่อนๆไม่เห็นเลย อ๋อนี่มีแผ่นแป้งพิซซ่านะคะอ่าออกมาวางไว้ก่อนเออแผ่นแป้งพิซซ่าแล้วก็มีอะไรคะ มีซอสที่จะเป็นซอส ซอสทาพิซซ่าแล้วก็ชีสแล้วก็ออริกาโนและอันนั้นก็คือชีสไว้โรยหน้าเป็นท็อปปิ้งนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะมีปูอัดแล้วก็ใส่ข้าวโพดด้วยแล้วก็อันนี้ก็เป็นซอสมะเขือเทศอีกนะคะขั้นตอนแรกเลยเดี๋ยวเราจะมาทาซอสมะเขือเทศที่ขนมปังกันนะคะ อ่าขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรา เราเอาขนมปังออกมาจากถุงก่อนแล้วเดี๋ยวน้องนิกกี้เทซอสใส่แล้วก็ทาทาทา นี่ เดี๋ยวเราเอาซอสทาลงบนอันนี้นะเดี๋ยวแม่ใช้อันนี้นี่ซอสอันนี้คือซอสที่ทางร้านเขาให้มานะคะเราใช้ซอสของทางร้านให้หมดก่อนนะ นี่อ่ะทาไปเลยอ่ะน้องนิกกี้เทเทซอสอันนั้นมาลูกน้องนิกกี้เทซอสอันนั้นมาหน่อย อ่าบีบลงมา เออบีบลงมาอีกบีบลงมาให้รอบๆเลย เออบีบลงมาปุ๊ด เออพอแล้วพอแล้วพอก่อน อ่าเดี๋ยวเราจะทาซอสให้ทั่วๆก่อนนะคะ นี่ ทาซอสให้ทั่วๆก่อนนะคะ พอแล้วพอแล้วลูก เดี๋ยวต่อไป ต่อไปเราจะใส่ชีสอันนี้นะ นี่ต่อไปเราจะใส่ชีสอันนี้นะคะน้องๆ
Once again with a knick-knack, paddywhack, give a dog a bone. This old man came rolling
น้องที่บีบอ่ะ อ่ะบีบใส่ นี่อันนี้คือชีสนะคะให้น้องนิกกี้บีบใส่นี่อ่ะ วนๆเลยวนๆเลย นี่ แล้วเดี๋ยวเอาเอาช้อนเกลี่ยนะคะ นี่ ช้อนเกลี่ย โอ้โหอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ นี่
เกลียเลย อันนี้เกลียเลย
อืม นี่พอได้แบบนี้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะหั่นปูอัดใส่นะคะน้องๆ มาเดี๋ยวแม่จะหั่นปูอัดให้นะ
อันนี้กินเลย
นี่ นี่
อันนี้กินเลย
เอออันนี้นะนิกกี้เอาปูอัดไปวางใส่นะลูก นี่อ่ะน้องนิกกี้เอาปูอัดไปวางใส่ในพิซซ่าเลย
ถึง
จะใส่เยอะแค่ไหนใส่ไปเลย
ถึง
อืม
ถึง
โอ้โหดูน้องนิกกี้วาง วางปูอัดเอาอีกไหมเอาอีกอันนึงเนาะ
แล้วก็ไป
อ่ะปูอัดใส่เลย โอ้โหดูโอ้แอบกินแล้วเหรอ ใส่ให้เสร็จก่อนใส่ให้เสร็จก่อนค่อยกินโอเค ต่อไปนะคะน้องๆเดี๋ยวเราจะโรยหน้าด้วยข้าวโพดนะคะอ่ะแม่แกะให้ อ่ะน้องนิกกี้ตักข้าวโพดใส่ลูก นี่ข้าวโพดของเราอ่ะเดี๋ยวให้น้องนิกกี้ตักข้าวโพดใส่ เอามือหยิบเลยเอามือหยิบใส่เลยลูกอ่ะโรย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 หน้าพิซซ่าเราเลย เออโรยหน้าพิซซ่าเราไปเลย โอเค โรยเยอะๆไปเลย เออ นี่ทำอย่างนี้โรยปรึ๊บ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 แบบนี้ไปเลย
อันนี้เลย
โอ้โหหยิบกินเลยเหรอ ชอบใช่ไหมน้องนิกกี้ชอบกินข้าวโพดนะน้องๆ เออโรยเยอะๆไปเลยจะได้อร่อยอร่อยข้าวโพดไปเลยนี
น้อง่พักกี้กินข้าวโพด
เออ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะต่อไปเราจะโรยชีสเป็น
เป็น
อันสุดท้ายนะคะเป็นอันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปอบนะคะเดี๋ยวแม่หั่นชีสก่อน ต่อไปนะคะแม่จะหั่นชีสอันนี้โรยหน้านะคะ
Takes the child, the wife takes the child. Hi ho the dairy-o, the wife takes the child, the child
นี่ หั่นเป็นเส้นๆเลย
the child
หั่นเป็นเส้นๆไว้โรยหน้าเลย
dairy-o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the dairy-o, the nurse.
นี่เดี๋ยวเราจะเอาชีสโรยหน้าชีสโรยหน้าเป็นอันเสร็จแล้วนะนี่อ่ะวางชีสแบบนี้เลยนะ วางลงไปเลย นี่โอ้ดูน้องนิกกี้หยิบพิซซ่ากินหยิบข้าวโพด นี่เดี๋ยววางวางให้ชีสเยอะๆเลยแล้วเวลาเราอบออกมาแล้วชีสจะได้เยิ้มๆเลยนะ นี่วางพาดพาดพาดหน้ากันด้วยเออวางพาดพาดหน้ากันแบบนี้เลย นี่โอ้ดูเด็กแอบกินชีส เด็กแอบกินชีสนะคะน้องๆเห็นไหม <laughs> โอ้โหอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมครับ อร่อยครับนี่อ่ะเดี๋ยวแม่วางชีสให้อีกหมดหรือยังอ่ะหมดแล้วนะนี่วางชีสไปแบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเข้าไปอบกันนะคะน้องๆโอ้โหโอ้โหชีสมันจะหมดก่อนนะคะเดี๋ยวเราต้องรีบเอาไปอบก่อนนะคะปะปะมาค่ะน้องๆเดี๋ยวเราจะมาอบในหม้ออบกันนะคะแม่จะเอาเข้าไปในหม้ออบนี้เลย นี่หม้ออบของเรา วืบ เข้าหม้ออบได้พอดีเลยนะคะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราจะมารอกินพิซซ่ากันนะคะ
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เสร็จแล้วนะคะน้องๆเสียงติ้งแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดหม้อดูดิกันดีกว่า ว้าว โอ้โห น่ากินมากๆเลยพิซซ่าหน้าปูอัดของน้องนิกกี้นะคะ เดี๋ยวแม่หั่นให้น้องนิกกี้เลยดีกว่าแล้วก็จัดใส่กล่องนะจะได้ดูน่ากินนะหยิบกินทีละชิ้น นี่โอ้โหแป้งกรอบๆเลยนะน้องๆ นี่มาแล้ว มาแล้วค่ะพิซซ่าร้อนๆมาแล้วค่ะระวังร้อนนะครับไหนเปิดดูสิ เปิดดูสิ อันนะอันนะ ว้าวพิซซ่าหน้าปูอัดข้าวโพด พิซซ่าหน้าปูอัดข้าวโพดนะคะโอ้โหหยิบข้าวโพดกินก่อนเลย โอ้โห ให้แม่กินด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเรามานั่งกินกันดีกว่า เดี๋ยวแม่จะกินพิซซ่าแล้วนะ
เอาเอาหมู
อ่ะอ่ะน้องนิกกี้อยากกินองุ่น อ่ะ อ่ะ อันนี้น้องนิกกี้อยากกินนะองุ่น แต่แม่จะกินพิซซ่า ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ ชีสเราจะยืดไหมโอ้โอ้โอ้ อู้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  ตก นี่ชีสยืดหน่อยนึง อืม
หนูขอกินอร่อย
อืม อืม อร่อย กิ๊กกินไหม อืม อืม อืมอืมเดี๋ยวน้องกี้เอาชิ้นใหม่ เอาชิ้นตุมๆอืมอืม เอาชิ้นนี้อืม อืม อืมอร่อยนะน้องๆ แป้งก็กรอบนุ่มนะ ไม่แข็ง อืม คุณปูเอาไหม
อืมจำไม่ได้
อื มอ่ะ
จำไม่ได้
อืม อืม
ร้อน ร้อน
ร้อนเหรออุ่น อืมอืม อืม
ไม่กิน
อร่อยมากค่ะ อืม
หรอทำไมดูมันขึ้นละ
มันหมด อืม เอามาเดี๋ยวเราบ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อน อ่าน้องๆคะ เดี๋ยวแม่กับน้องนิกกี้ ขอตัวไปกินพิซซ่าให้หมดกล่องก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนิกกี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
NickyNan Channel